สำหรับอุปสรรคในการสอบอันแรกเลยก็คือเนื้อหาที่เยอะและยากมากๆ อีกอุปสรรคหนึ่งเลยคือมันเป็นการแข่งขันที่การแข่งขันสูงมาก มันทำให้เรามีความเครียดแล้วก็ค่อนข้างกดดัน
ที่ทำช้าเพราะว่าไม่เข้าใจโจทย์อะค่ะ
ค่อนข้างเป็นแนวโจทย์ที่ยากไม่ใช่วิเคราะห์ค่ะแต่เป็นโจทย์ที่ยากกว่าที่เราเคยเรียนในห้องอะค่ะ
เริ่มจากไม่รู้อะไรเลย พอหนูได้ทดลองเรียนแล้วรู้สึกคลิก
ทำโจทย์ช้าไม่เข้าใจสิ่งที่โจทย์จะสื่อพอมาเรียนก็ทำให้เรารู้สึกจับทางได้แล้วว่าแบบโจทย์เป็นอย่างเงี้ยมันต้องทำอย่างนี้ค่ะ
เคยซื้อหนังสือโจทย์แบบฝึกหัดที่สอบเข้าเตรียมอุดมมาทำคะแนนเต็ม30หนูจะได้5อะไรเงี้ยค่ะแต่พอเรามาเรียนกับวีใช่ไหมคะจาก30เราก็ได้25 26เงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าพอใจค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้น keyword หรือว่าใจความสำคัญสั้นๆค่ะเช่นแบบว่าเรื่องทั้งหมดมีเนื้อหาประมาณ3หน้าใช่ไหมคะเราจะย่อให้เหลือภายใน1ประโยคค่ะ
อย่างโจทย์ของที่วีที่ได้มาค่ะ มันก็จะมีในทุกๆบท แล้วแต่ละโจทย์เนี่ยพี่ๆเขาก็จะแนะนำว่าตรงเนี้ยคือจุดที่เน้น จุดนี้คือจุดที่โรงเรียนวนซ้ำทุกปีแน่นอน ถ้าสมมติว่าเราทวนดีๆ มันก็จะสามารถเจอในห้องสอบแล้วเราก็จะแบบจึกได้เลย
โจทย์แต่ละข้อมันจะแยกเรื่องให้ค่ะ บางครั้งพี่แกจะสอนพื้นฐานไว้ก่อนนิดนึงก่อนจะมาเริ่มทำโจทย์ นอกจากจะใช้สอบเตรียมอุดมแล้วก็เอาไปแบบเพิ่มเกรดในโรงเรียนได้ค่ะ
วีจะมีความที่สอนสนุกมีมุกสอดแทรกบ้างทำให้เราไม่เครียดอะไรเงี้ยค่ะสมมติว่ามีโจทย์ที่เหมือนกัน10ข้อถูกไหมคะแต่วีอ่ะมีส่วน8ข้อที่เหลือในแอปค่ะสามารถไปเช็คคำตอบได้ที่เราทำว่ามันถูกหรือยังเราแม่นโจทย์แนวๆนี้หรือยังค่ะ
พี่ๆแต่ละคนนะคะจะมีสูตรของแต่ละคนที่เราไปหาที่อื่นไม่ได้ พี่ๆเขาก็แบบคอยเน้นคอยไกด์ให้ว่าจุดเนี้ยมันสามารถคิดแบบนี้คิดให้มันสั้นลงได้นะ เอาตรงเนี้ยไปใช้แล้วมันก็จะร่นระยะเวลาในการทำข้อสอบได้ค่ะ ถ้าเราไม่เก่งคณิตศาสตร์คือไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เพราะว่าของที่ WE BY THE BRAIN คือมันจะค่อยๆไต่ระดับความง่ายไปยาก อย่างหนูเป็นคนที่ไม่เก่งเลขาเลย แต่พอเรียนกับพี่กอล์ฟแล้วรู้สึกว่าพี่ๆเขาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเขาอธิบายออกมาได้มันไม่ได้งง แล้วเราก็แบบรู้สึกดีมากขึ้นกับการที่แบบติวเลขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติวเตอร์ที่หนูชอบมากเลยก็คือพี่เอค่ะ แกเป็นคนสนุกสนานเฮฮาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาสอนเนี่ยคือสอนแบบ เป๊ะๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยรู้สึกว่าได้ทั้งแบบความสนุกได้ความรู้แล้วก็ได้โจทย์ยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันที่ผลออกประกาศมาว่าติดอะค่ะ รู้สึกว่าวันนั้นคือน้ำตาแตกเลย เพราะเหมือนกับแบบความพยายามของเราที่ทำมาโดยตลอด เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่กับมันมากๆ เราให้เวลาให้ความใส่ใจกับมันมากๆ พอจุดหนึ่งที่มันประกาศมาว่าแบบความสำเร็จของเรามันมาแล้วอะมันคือจุดของเราแล้ว
อยากจะบอกว่าขอบคุณมากค่ะที่ทำให้ 2-3 เดือนของหนูได้ใช้เวลาเต็มที่จริงๆถ้าไม่มาเจอวีก็คงไม่มีหนูที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆวีทุกคนเลยนะคะ ที่มาเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้หนูติดเตรียมอุดมค่ะ แล้วก็เอาคณิตเนี่ยนะคะไปปรับใช้กับอย่างอื่นที่ไม่ใช่การสอบตรงด้วยค่ะ ถ้าอยากได้โจทย์เยอะๆ อยากเข้าใจคณิตศาสตร์มากขึ้น อยากได้เทคนิคลัดมากมายก่ายกองมาต่อชีวิตในห้องสอบต้องมาที่ WE เลยค่ะ